ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์อู้นะคะ บอกว่าอยากจะบอกแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องคนมีฝัน เอ่อ เลขที่อาจารย์อู้บอกไปแล้วสองตัวนะคะ มีหนึ่งหนึ่งกับหกหก วันนี้อาจารย์อู้จะมาบอกอีกเจ็ดตัวนะคะ ก็เลยจะแวะมาบอกแอดก่อน แล้วก็จะได้แวะไปที่หลักกิโลนะคะ เอฟ ซี ที่หลักกิโลก็รอเลขอาจารย์อู้อยู่นะคะ ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์อู้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ขับเก๋งมาเลยเนาะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แวะมาบอกตัวเลขนำโชคดู
ตัวเลขนำโชค
ครับ
ค่ะ
ให้กับเอฟซี
งวดที่แล้วก็โชคดีมาก
โชคดีครับ
ศูนย์สาม เต็มเต็มนะคะ หลักกิโลก็เฮ
เฮ
อาจารย์ก็เฮ
เฮ
<laughs> งวดนี้ขอต่องวดอีกนะคะอาจารย์
ขอต่องวดดีครับ
ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี ขอดูลอตเตอรี่ก่อน
ดูครับดูเลยครับ
นี่ค่ะ โอ้โห อาจารย์อู้เยอะมาก นี่หนึ่งหนึ่งนะคะเอฟซี
หนึ่งหนึ่งทั้งนั้นเลยครับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะคะ
ห้าสิบกว่าใบครับ
อาจารย์อู้บอกว่าห้าสิบกว่าใบนะคะหนึ่งหนึ่งนี่ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี โอ้โหอาจารย์อู้เยอะมาก ค่ะ มีหนึ่งหนึ่งนะคะ หกหกนะคะ ที่อาจารย์อู้ปล่อยไป
ครับ
ค่ะ หกหกนี่น่าจะ
นิดหน่อย
ห้าหกเจ็ดใบนะคะ เอฟ ซี หกหก หกเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ หกเจ็ด แล้วก็มีเจ็ดหก เจ็ดหกนะคะ แปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด นี่จะเป็นเลขอาจารย์ที่
ที่ที่ให้เป็นในตัวเลขเป็นตัวเลขที่ให้หนึ่งไปเห็นนั่นแหละ
ให้งวดนี้เนาะ
ครับผม
หกสอง
หกสองสองหก
ค่ะ อาจารย์อู้ก็จะซื้อแต่เลขของอาจารย์นะคะนี่ หนึ่งสอง โอ้เยอะมาก อาจารย์อู้ทั้งหมดนี่กี่ใบคะนี่
ร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่าใบ
ครับ
งวดที่แล้วก็ได้ประมาณ
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
เออ
ค่ะ เอาไว้บนรถเลยนะคะ
ครับเอาเลยให้
ค่ะ
เอฟ ซี แคปไปเลยจดไปเลย เอฟซี
ค่ะนี่ค่ะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เอฟ ซี งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เป็นแนวทางของอาจารย์อู้นะคะ ค่ะ นี่หนึ่งหนึ่งหกหก แล้วก็หกเจ็ดนะคะ ที่อาจารย์อู้บอก คลิปก่อนนะคะ ค่ะ เด่นมีห้าตัวเช่นเคยนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด สองหก หกหก หกเจ็ดนะคะ แล้วก็มีตัวรองนะคะ สามตัวด้วยกัน หนึ่งสอง แปดสอง แปดแปดเจ็ดนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เอ๊ะวันนี้แปลก ปกติอาจารย์อู้จะไม่ให้ตัวเลขอยู่บนรถนะวันนี้เอ๊ะรถนี้จะมีดวงหรือเปล่า
ครับให้ตัวรถเลยครับนี่ดวงดวง
เดี๋ยวขอส่งทะเบียนรถอาจารย์อู้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ค่ะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
ครับที่ออกงวดที่แล้วครับ
กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ก็อยากจะแบ่งแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะ อาจารย์อุแวะมาก่อนเลย ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์ เลขทางหลักกิโล อาจารย์ดังๆที่ว่าจะมาลงเป็นยังไงบ้าง
เยอะมากเลยครับอืม
ได้ตัวเลขเหมือนอาจารย์อุไหมคะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ครับ
ค่ะ
แต่ของเราให้ก่อนดังก่อน
ดังก่อนนะ
ครับผมวันนี้แน่ๆเด่นเด่นเบิ้ลเนอะเด่นเบิ้ล
ค่ะ เบิ้ล
ครับเบิ้ลแน่นอนวันนี้ ถ้าไม่เบิ้ลกับบีสำรองอยู่นะ
ค่ะ อาจารย์อุบอกว่าจะไปปล่อยที่หลักกิโลด้วย
ครับจากตัวนี้ไป เอฟ ซี เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินว่าอยากดูเลขจานุอยากดูเลขจานุครับ
ค่ะ
อืมบางคนกลัวหาซื้อไม่ทันครับ
ตอนแรก ตอนแรกแอดว่าก็อยากจะใกล้ๆวันนะคิดไป
อืม
เอ๊ะ เอฟ ซี จะถือซื้อทันไหม
นั่นแหละอืม
ก็เลยอยากให้อาจารย์อุปล่อยเลยดีกว่าเนาะ
ครับปล่อยเลยดีกว่าเพราะว่า เอฟ ซี จะได้ไปหาซื้อได้ทันไงอืม
ค่ะ
แต่ทีนี้ เลขเรา ดังเริ่มดังมาแล้ว อืมเริ่มดังมาแล้ว อันนี้ก็ดังมากดังดัง
ค่ะ ก็ที่เน้น
เน้นเริ่มดังแล้วครับเลขนี้
ค่ะ หนูชอบเลขอาจารย์อุนะ
ครับ
ชอบหนึ่งเจ็ด
อืมหนึ่งเจ็ดเหรอหนึ่งเจ็ดก็สวยนี่
<laughs> ค่ะ หนึ่งชอบหนึ่งเจ็ด
นี่หนึ่งหนึ่งครับนี่อันนี้ชอบหนึ่งหนึ่งนี่ หนึ่งหนึ่งทั้งนั้นครับ เอฟ ซี ดูครับ
ค่ะ
ของแท้ครับไม่ใช่ของปลอม
อืม
นี่ครับ
เยอะมากอาจารย์
เยอะมากครับ ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นไม่ต้องไปเสียใจเสียดายเงิน ถ้าเข้าเข้าปังๆเลย นี่ครับ
ค่ะ อาจารย์อุฝันบ้างไหม ฝันบ้างไหมคะ
ก็ฝันดีอยู่ครับ
ฝันยังไงคะอาจารย์
ฝันก็ลืมไปแล้วแต่ฝันดีมากเลยก็เลยซื้อลอตเตอรี่เยอะปกติไม่ซื้อเยอะขนาดนี้นะ อืม
อืม อาจารย์คะ
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่า เอ่อ ที่หลักกิโลตาเซไปเข้าฝันใครบ้างไหม
ฝันเยอะแยะเลยฝันหลายคนเขามาแก้บนตามมาแก้บนเรื่อยๆเมื่อวานก็มาจาก
ค่ะ
หลายที่มหาชนะชัยก็มี เออมหาชนะชัยศรีไอยโสธร
ค่ะ
เมื่อเมื่อวานก็มาจากชุมพวงโคราช เออนั่นแหละ เยอะ เมื่อวานมีคนเยอะมากเลย
ค่ะ จนกว่าจะออกเลยเนาะ
รถจอดเป็นกิโลอยากให้ เอฟ ซี มาดูด้วยตนเอง ว่าหลักกิโลมีอะไรดีให้ เอฟ ซี ได้ดูนะแล้วก็มาดูตัวเลขของอาจารย์อุด้วย
ค่ะ
นะ เออนั่นแหละ เมื่อวาน เอฟ ซี โทรมาจากสระแก้ว เขาอยากมาแต่ลูกไม่ให้มา เออก็เลยฝากช่องคนมีฝันให้เขากดดูช่องคนมีฝันขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี จากสระแก้วเลยนะครับ ผมอาจารย์อุมาแล้วครับ มาบอกตัวเลขครับอืม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์อุที่นำเสนอแนวทางดีๆ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปล่อยเป็นช่องแรกนะคะ
ช่องแรกครับ
เลขของอาจารย์อุ
อีกสักครู่เราจะเดินทางไปหลักกิโลเพื่อไปปล่อยตัวเลขตัวนี้ครับ
ค่ะ
อ่า
ที่นู่นก็ เยอะ
เยอะครับเขารอ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube
YouTube
เยอะมาก
เบอร์และก็แฟนคลับ
ค่ะ
แฟนคลับก็มารอเยอะ เพื่อจะได้อยากเพื่อจะเออ
มีรำแก้บน มีบวงสรวง
อืม
มีรำกองยาว
ครับเมื่อวานก็ลำแก้บนเหมือนกันโอ้พูดแล้วขนลุกลำแก้บนมาจากร้อยเอ็ด แกเอาธูปมาจากคำชะโนด มาจุดธูปได้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแกถูกมาสิบสามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่
อืมได้เลขจากไหนคะ
แกได้ธูปจุดธูปเอา
จุดธูปเอา
ตาเซไปตามมา ตาเซตาจันไปตามแกมาแกถึงมาเอาหลานมาเต้นสองคนมาลำให้
ค่ะ
ขณะเต้นไปตาเซตาจันไปหยิกมือ อย่าให้เต้นแรงให้เต้นเบาๆ
อื ม
อืมแกจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งพากันเฮกัน
ค่ะ ก็ตรงกับอาจารย์อุพอดีเลย
เมื่อวาน ครับเลขตรงกัน
ค่ะ
หวังว่างวดนี้คงจะปังแน่นอนครับ
เป็นตัวฝันของอาจารย์เลยนะ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งหลายใบด้วยนะคะ
หนึ่งหนึ่งหลายใบครับ
แล้วก็เป็นตัวที่อาจารย์เน้น
เน้นด้วย
หนึ่งหนึ่งหกหกเลขเบิ้ล
ครับอืม
ค่ะวันนี้มีเฮค่ะอาจารย์
มีเฮมีเฮ เอฟ ซี มีเฮครับถ้าออกหนึ่งหนึ่งข้างล่างเฮแน่นอนปังแน่นอน
ค่ะ ไม่ไม่เป็นเลขกลับด้วย
ไม่เป็นเลขกลับเราซื้อไม่เปลืองด้วยไง
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นานๆจะมีทีหนึ่งเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้ออกนานแล้วนะอาจารย์
ไม่ออกนานแล้วครับ
ไม่ได้ออกนานแล้วเลขเบิ้ล
อาจจะงวดนี้แหละ นะ
อาจจะเป็นงวดนี้เนาะ
ครับอืม
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณ
เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี เออ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์วันที่สิบหก
นี่แกเป็นแนวทาง
ช่วงเช้า
ครับ
เราก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าอยากขออาจารย์นิดนึงค่ะว่า ถ้าอาจารย์ได้ตัวเด็ดมา เด็ดเด็ดเลยก็อยากจะให้อาจารย์มาแบ่งปันอีกรอบหนึ่ง
นำเสนออีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีเพิ่มเติมจะมาให้ในช่องคนมีฝันครับ
ค่ะ ค่ะก็จะติดตามอาจูอาจารย์อู้นะคะตอนนี้
เราติดตามช่องคนมีฝันได้เลย ครับผม
ค่ะติดตามเรื่อยๆเลยนะคะเกาะติดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เกาะติดอาจารย์อู้นะคะเพราะว่าท่านไปหลายที่
ครับ ครับ
ค่ะแนวทางของอาจารย์ก็มี
ครับ
แนวทางจากที่อื่นก็มี
ครับของดีอยู่ในช่องนี้แหละ
ค่ะคนเดียว
ของดีอยู่ในช่องนี้แหละ คนมีฝันครับเดียว
<laughs> คนเดียวคือได้หลายอย่างเลย
ครับผม อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับเอฟซีครับรวยๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ